คุณผู้ชมครับที่เกาะเล็กๆแห่งหนึ่งในจังหวัดภูเก็ตมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอาสามาเป็นครูสอนภาษาอังกฤษให้กับเด็กๆนะครับโดยเป็นการร่วมมือกับทางผู้ประกอบการบนเกาะเองสอนภาษาให้กับเด็กเนี่ยนะครับปรากฏว่าผลตอบรับดีเกินคาดเด็กๆกล้าใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารมากขึ้นครับ
Pencil. Yes. This. Color pencil. What do you think? Pencil?
ที่เห็นใส่เสื้อสีสันสดใสเมื่อสักครู่นี้ก็คือคุณครูเอมิเลีย ริสซิก้านะครับนักท่องเที่ยวจากประเทศโปแลนด์ที่อาสาเข้ามาสอนภาษาอังกฤษให้กับเด็กๆที่โรงเรียนบ้านเกาะนาคาจังหวัดภูเก็ต ก่อนหน้านี้ถ้าย้อนกลับไปปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เธอเคยเดินทางมาเที่ยวบนเกาะนาคาแล้วก็ทำกิจกรรมพัฒนาชุมชนร่วมกับผู้ประกอบการโรงแรมในพื้นที่ หลังกลับประเทศก็ติดต่อทางโรงแรมบอกว่าอยากจะช่วยสอนภาษาให้กับเด็กๆที่นี่จนตอนนี้ก็มีตารางสอนในช่วงบ่ายวันจันทร์ถึงศุกร์ทำให้เด็กๆเนี่ยมีความมั่นใจมากขึ้นกล้าพูดภาษาอังกฤษกันมากขึ้นเพราะว่าได้พูดคุยกับเจ้าของภาษาตัวจริงครับ
ก็มีความรู้เพิ่มขึ้นครับ พอแขกมาก็สื่อสารกับแขกได้มากขึ้นครับ แล้วก็ได้ความรู้ใหม่ ๆ จากครูอังกฤษครับ
ที่ผ่านมาเรา เราเคยได้รับความรู้อย่างนี้ไหมหรือว่าเรากล้าที่จะคุยภาษาอังกฤษไหมคะก่อนหน้านี้
ก็ ไม่ค่อยกล้าครับ แล้วก็ตอนนี้เลิกกล้าแล้วครับ
โรงเรียนบ้านเกาะนาคาเป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็กครับเปิดสอนชั้นอนุบาลจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกมีนักเรียนรวมสามสิบคนคุณครูหกคนการเรียนการสอนส่วนใหญ่เป็นการเรียนการสอนแบบระบบผ่านดาวเทียมของทางมูลนิธิศึกษาผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์พอมีครูชาวต่างชาติเข้ามาช่วยสอนก็ยิ่งสร้างบรรยากาศและช่วยพัฒนาเด็กๆได้มากขึ้นนะครับ
ก็คุณคุณแซมหรืออะไรเนี่ยเขาก็จะมามาคุยกับบอกว่า ถ้าถ้ามีนักท่องเที่ยวมีความประสงค์จะมาสอนเนี่ย ทางเรียนจะเป็นยังไงบอกด้วยความยินดีเลยครับเพราะว่าเราขาดอยู่นะตอนนี้เราขาดครูภาษาอังกฤษ ซึ่งตอนนี้ก็ทางแรมก็มามาเสริมมาเติมให้ก็ถือว่า สุดยอด <laughs> ก็ได้เห็นภาพรวมแล้วว่าเด็กก็สามารถที่จะพัฒนาไปได้แล้วได้ก็อย่างน้อยก็เป็น ก้าวเริ่มต้นหรือจุดเริ่มต้นของของที่จะให้เด็กพัฒนาต่อไป
ครูเอมิเลียจะสอนเด็กๆประมาณหนึ่งเดือนนะครับโดยมีทางโรงแรมให้การสนับสนุนเรื่องของที่พักหากครบกำหนดแล้วก็จะมีการหมุนเวียนพาอาสาสมัครชาวต่างชาติคนอื่นๆเข้ามาสอนด้วยหรือว่าอาจจะนำพนักงานโรงแรมมาช่วยสอนภาษาให้กับเด็กๆเพิ่มเติมอีกด้วยนะครับ
ที่เราเห็น feedback จากทางคุณครูแล้วก็นักเรียนค่ะ เราก็เลยคิดว่าเราจะยังมีพัฒนาโครงการประมาณนี้ค่ะ ต่อไปอาจจะเป็น พนักงานของเรามาสอนแทน หรือว่าอาจจะต้องหาท่านที่มีความรู้หรือประสบการณ์ต่างๆค่ะมาช่วยสอน เพราะเราคิดว่าการที่พัฒนาการศึกษาของน้องตั้งแต่แรกๆอะค่ะ จะช่วยสนับสนุนน้องในอนาคตได้ด้วยค่ะ
สำหรับเกาะนาคาเป็นเกาะเล็กๆนะครับตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ห้าตำบลป่าคลอกอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตในพื้นที่นี้จะมีประชากรอาศัยอยู่สักประมาณ ยี่สิบ ครัวเรือนหรือว่าประมาณ สามร้อย คนเท่านั้นส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำประมงพื้นบ้านและการท่องเที่ยวบนเกาะมีโรงเรียนเพียงแค่หนึ่งแห่งเท่านั้นนะครับ